ช้าวันที่ สามในเมดัน วันนี้เราจะเดินทางนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ เหมือนจะเป็นร้านเบเกอรี่เพื่อที่จะไปถามเขาว่าเราจะได้ ตั๋วรถรถที่จะไปบูกิตลาวังวันพรุ่งนี้เนี่ย เราจะต้อง ซื้อได้ที่ไหน เพราะว่านั่งดูจากรีวิวแล้วอ่าน อะไรต่างๆนานาแล้วเขาบอกว่าให้ไปขึ้นรถที่เบเกอรี่เนี้ย เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะ ได้เรื่องอะไรมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ Google Map พามาเดินตรงในแบบน่าจะเป็นเขตชุมชนของที่นี่นะ ก็มีร้านซ่อมรถ มีร้านขายของชำต่างๆใดๆ แต่ยังไม่เจอร้านกาแฟเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินกาแฟเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง สิบห้า จริงๆตื่นตั้งแต่ หกโมงเจ็ดโมงแล้วแหละ แต่ว่า นั่งหาข้อมูล จะไปบูกิตลาวังอยู่ ไม่รู้ว่า จากตรงนั้น จะต้องกลับมาตรงนี้เพื่อที่จะไปต่ออีกที่หนึ่งไหม หรือว่ามันสามารถ ไปต่อจากตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวลองถามถาม ในร้านเบเกอรี่ดูว่าเขาเขารู้หรือเปล่านะ คือนี่กำลังงงว่า Google มันพาฉันมาถูกทางใช่ไหมอะ ทำไมทางมันดูแบบ ดูแปลกๆ แต่ก็โอเค ได้แบบ Explore เมืองนี้อะเนาะ ในแบบที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน คือจริงๆจะเรียก Grab ก็ได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่า เดินดีกว่า อยากอยากเห็น อยากเห็นเมืองนี้มากขึ้น เออโอเค ทางเขายังชั่วขึ้นแหละ เป็นบ้านร้างที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็อยู่กลาง เหมือนจะเป็นอยู่ในใจกลางหมู่บ้านเลย มีมะม่วงด้วย You have uh, coffee?
Kopi apa?
Have? Kopi? Kopi?
Yeah, which one coffee? You want?
Uh, only with sugar?
Nggak pakai nggak pakai gula.
With sugar?
Yes, sugar.
Or you have you have without sugar?
All this sugar. Punya tanpa gula nggak, Bu?
Siapa?
Yang nggak pakai gula.
Kayaknya ini udah perpaduan sugar.
Oh, no have. All this uh, with uh, sugar, include sugar.
Oh. Oh, alright, alright. Thank you, thank you.
Uh-uh.
Terima kasih. ยังคงหากาแฟกินไม่ได้ คืออยากนั่งกินกาแฟตามร้านแบบเนี้ย ยังหาไม่ได้เลยอ่ะ มันมีแหละ แต่ว่ามันมีแบบกาแฟที่มีแต่น้ำตาลอยู่ข้างใน เหมือนเราจะเจอร้านกาแฟแล้วแหละ เกลียดการข้ามถนนที่นี่มากเลย มันดูแบบ มันดูโหดร้ายอ่ะ มันดูเหมือนจะแบบฆ่าตัวตายตลอดเวลา ไฟเฟยก็อะไรก็ไม่มี ไม่มีสัญญาณจราจรอะไรเลยสักอย่าง เฮ้ย ดีนะทำประกัน ทำประกันมาแพงแค่ไหนก็ไม่ควรจะเอาชีวิตมาเสี่ยงแล้วก็มาทิ้งไว้ที่นี่นะ โอเค โอเค Here we go. Oh. Hi. Uh, you have coffee? Okay. Can I have one black coffee? Yeah, hot. Yeah. Yeah, thank you. Mm.
Tinggalin.
Nanti sini.
Nasi gurih apa lontong aja lah besok lah.
Ayam pecah nanti. Apa yang makan? Apa semalam ayam tuh?
Kan pecah.
โอเค กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดินทางไปที่ร้านเบเกอรี่ต่อ เมื่อกี้แอบมีคุยกับเจ้าของร้านกาแฟที่นั่งกินเมื่อสักครู่ เขาบอกว่าก็ถามเขาเรื่อง เรื่องรถบัสเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละที่จะไปอะนะ เขาก็เออ คือเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วเขาก็มาทาน translate ให้เราว่าเออเนี่ย จริงๆเนี่ย ที่อินโดนีเซี ซียเนี่ยมันปลอดภัยนะ ที่เนี่ยจริงๆก็ปลอดภัยด้วย ที่เนี่ยปลอดภัยมากๆ แต่ว่าอย่าพยายามเอาตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงขึ้น อย่าพยายามเอาตัวเองเนี่ย ไปเสี่ยงกับ กับขนส่งที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นแบบอย่างเงี้ยหลายๆที่แหละ มันเป็นทั่วโลกมันทุกที่มันเป็นหมดแหละ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหน จุดที่มันปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัยแค่นั้นเอง ก็เป็นคำเตือนจากคนอินโดนีเซียนะคะ อากาศวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ แต่มีลมอากาศไม่ได้ร้อนมากนะวันนี้ เออ จะบอกว่าไม่รู้ว่า ช่วงนี้เป็นฤดูอะไรของที่นี่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝนฤดูอะไรไม่รู้เลย แต่เท่าที่สัมผัสได้ก็คือ ร้อน ฝั่งนู้นเป็นมหาลัยนะ เป็นถนนที่วุ่นวายมาก <laughs> ย้อนสอนกันเละเทะ วุ่นวายสุดๆ Hi, can I have one?
Right.
Orange juice, yeah, one.
One.
How much?
Uh, five.
Five thousand.
Yeah, five.
อืม หวาน หวาน หวานมาก หวาน อร่อย แก้วใหญ่มาก ไม่ใหญ่ขนาดนั้นแต่แก้วกำลังพอดี สิบบาท อืม ห้าพันรูเปีย ประมาณสิบบาทแหละวะ อร่อย
Yeah, baik, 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 yeah.
Yeah, okay, thank you, thank you.
Yeah, yes, yes, yes. What is your name?
Oh, wow.
Yeah, my name is Fadli.
Uh, my name is Fai.
Oh yeah. <laughs>
Yeah, thank you so
Okay, yeah, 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 yeah.
much. Oh, เดินเดินอยู่ก็มีเขาเดินผ่านมาแล้วเขาก็ถามว่าจะไปไหนพี่ก็เลยบอกว่ากำลังเดินไปเอ่อเบเกอรี่
Next year.
ที่แล้วเขาก็บอกเอ้ยมาสิเดี๋ยวฉันไปส่งเดี๋ยวฉันไปส่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โอเค
From here,
What's your name again?
my name is Fadli. Fadli.
Hartley.
Fadli, yes.
Alright, alright.
I think you are Indonesian, but you are Thai.
Wow, <laughs> I'm so lucky.
Yeah, maybe, yes, yes, yes. This is Indonesia.
Thank you.
Uh, people very kind.
Oh yeah, I see.
People very kind.
Yeah. Yeah. Uh, well, I'm gonna ask the bakery first because I I read about the thing uh, in online that they can jump on the bus like that, like the yellow one, to go to Bukit Lawang from from the bakery shop.
Yeah, yeah. Uh, like that. Oh, Lawang. Oh, yeah, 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 yeah.
You know what I mean?
Bakery shop. Yeah.
Yeah.
What is the street? Where is the street?
Uh.
Uh, back shop? You cannot pass it. <laughs>
Oh, oh okay.
Okay, thank you, my friend.
Thank you.
My friend. Yeah, yeah.
Okay. Well, nice to meet you and thank you so much.
Seth. Yes, enjoy your uh, tra- travel. Yes, yes.
Thank you. Thank you.
<laughs> Maybe you can ask with them.
Thank you.
They are
Yeah, I will ask them. Right,
uh, driver.
right.
Okay, be careful.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you.
Okay, goodbye.
Goodbye. Safe drive.
See you later.
Wow. Okay.
Boleh kalau nggak tahu Bang berapa harganya ke sana.
Because I have read on internet, it's like sometimes there's scam <laughs> or so that's why I have to ask you guys first.
Saya tanya uang yang baju putih itu aja.
I just come here to check
Thirty.
because
Thirty thousand rupiah.
thirty?
Yeah.
Okay, okay. Okay, thank you. I'm gonna buy something. Thank you, thank you.
Banana. Slice.
Yeah. Oh, this is banana.
Take banana slice. Yeah. Slice.
Okay, okay. Wow. Well, maybe tomorrow I come for this one before I go. Um, what did you recommend?
Bika. This is authentic also from Sumatra. Bika Ambon.
Is that sweet, sweet?
Sweet.
Ah, okay. Anything else?
Office lagi.
Oh, okay. Okay. Maybe I have one. I'm gonna have one of this, yes.
One.
โอเค ได้เรื่องแล้วก็คือ
Okay.
I don't smoke. <laughs> So เอ่อจากนี่นะ จากตรงหน้าเบเกอรี่ที่เราไปซื้อเข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็ไปที่บูกิตลาวัง เราสามารถกระโดดขึ้นรถจากตรงนี้ได้เลย ค่ารถอยู่ที่ สามหมื่น รูเปียต่อคน ใช้เวลาจากตรงนี้ไปถึงนู่น สาม ชั่วโมง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาที่นี่กันอีกทีหนึ่ง และก็ต้องขอบคุณอาร์ดี้อาร์ดี้ if you watch this, I'm so so thankful about it. You bring me here, you save my time. Thank you so much. It's really nice to meet you. Thank you. Post Block Medan. Alright, thank you. อุ้ยเหมือนไปรษณีย์ที่ยัง ที่ยังใช้งานอยู่ที่ยังมีคนมาส่งของยังมีคนมาอะไรแต่ว่าก็คือเหมือนเป็น community แล้วก็สามารถแล้วก็เป็นไปรษณีย์ไปด้วย อืม อืม มีร้านอาหารด้วย feel คล้ายๆ The Common อารมณ์แบบแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า feel คล้ายๆ The Common ทองหล่อ ร้านเบเกอรี่ที่อยู่ใน Post Block โอเค จากที่สอบถามพนักงานที่นั่งอยู่ด้านหลังที่ทำงานอยู่นะตรงนี้ ถามว่าที่เนี่ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นก็คือยัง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 สามารถส่งเอกสาร สามารถส่งจดหมาย สามารถส่งอะไรได้ที่นี่อยู่ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย แล้วก็ที่เนี่ยเป็นไปรษณีย์ที่แรกในอินโดนีเซีย สร้างโดยดัตช์นะคะ จากตามที่อ่านมานะ ไม่แน่ใจว่าก็คือน่าจะเป็นคนนี้ เขาน่าจะเป็นคนสร้าง อืม ตามที่เข้าใจนะ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลจริงๆนะตรงนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ hang out แล้วก็เป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไร แหล่งความรู้ของเด็กสมัยใหม่ คือจริงๆวัยรุ่นมาที่นี่เยอะมากเลยนะ แล้วก็มีทั้งชากาแฟร้านอาหารต่างๆใดๆ เออมาชิลกันที่นี่ได้เลย ฉันว่าแบบนี้เก๋มากเลยว่ะ ฉันชอบ อ้าว เดี๋ยวจะลองส่งโปสการ์ดไปให้แม่ดู แม่จะเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ Oh, you have only two, huh? Who is this guy? Who is? The president. The first president. อ๋อ ผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนเป็น president คนแรกในอินโดนีเซีย แม่ไม่น่าจะเข้าใจ อืม This is Tanah Lot Bali. I have been there. I take this one. You have the pen, a pencil. Thank you. Yeah. And, and this one I'm gonna keep it. I don't remember my mom address. <laughs> So yeah, just that's one I'm sending. Yeah, the, to the U S A. Yes. Um, how much for everything? One, two, three, four, five. Forty, four thousand. Only four thousand? To the U S? Okay. How long will take? How long will take? I'm like one month? One month. Okay, okay.
โอเค Thank you. แล้วเดินมาจากตรง post office เมื่อกี้นี้ไม่ไกลมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟเมดัน แต่เหมือนกับเขากำลังก่อสร้างอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้ น่าจะทำให้มันแบบ ช่วงนี้ เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง การจราจรค่อนข้างติดขัด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำมีการก่อสร้างด้วยก็เลยทำให้การจราจรมันติดขัดอะนะ วันนี้เรากำลังจะเดินไปไหนยังไม่รู้ <laughs> ไม่มีจุดหมาย พยายามหาซื้อซิมการ์ดคืออินเทอร์เน็ตหมดอีกแล้วอะเพิ่งซื้อไปเมื่อวานเองอะไม่เป็นไร เราไปหาซื้อซิมการ์ดกันอีกสักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง หลังจากนี้
Amerika.
Ika, yeah. <laughs> โอเค เราเลือกที่จะเดินทางกลับโรงแรมด้วย Becak Becak yeah เขาเขาเรียกมาห้าหมื่นต่อหรือสองหมื่นพยายามนะ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่เนี่ยพยายามต่อราคาให้ได้เยอะๆ ถ้าเขาไม่ให้ก็เดินหนี แล้วเดี๋ยวเขาก็ให้เอง
Muslim kita.
หืม
Muslim.
Me? No, I'm Buddhist. Buddhist. No Muslim, no Muslim.
Kristen.
ฮะ
Kristen. Kristen.
เอ่อ Buddhist.
Oh,
Buddhist.
Buddha.
Buddha. Yeah, Buddha.
Very good.
Very good.
Oh, good, good. Job. Job. Okay.
Okay. Okay, you can stop here.
Good. Bye.
Oh, okay. Right.
Please fifty, huh?
Two. I give you two fifty.
Yeah.
Uh, two twenty-five. Give you twenty-five.
Thank you, thank you.
Yeah, and keep, keep this.
Okay.
Eat it. Enjoy.
Ah, thank you.
Right. Thank you.
Bye bye.
Bye. Have a good day. โอเค ถึงแล้ว ฉันให้ขนมเขาไปด้วยแหละคือแบบรู้สึกว่ามันแห้งๆ มันไม่ค่อยแบบ เราคิดว่าไม่น่าจะกินแล้วเราก็เลยแบบ ให้ลุงแกไป โอเค What a long day. โอเค ยังไงวันนี้เราก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับการเที่ยวของฉันในวันนี้นะจ๊ะ โอ้ยขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดถูกใจกันให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขออนุญาตใช้ชีวิตแฟนซีหนึ่งวันแล้วกันนะคะฉันได้กลับไปเดินที่ Emporium <laughs> ฉัน feel นั้นเลย ฉัน feel นั้นเลย คิดถึง